มีหมูบินด้วย
เออ
แต่อยู่ที่จุดตัดสินแล้วมีหมูย่างไหม
นะ เออเดี๋ยวมี เดี๋ยวไม่เป็นไรหมอ
ขอบคุณน้ำปานะเย็นๆครับจากช่างเล็กครับ
หมอกล้า
วันชัยยันทิราครับมอบให้ฝ่าย ตากล้องนะครับ Phailin บินเที่ยว หมออากากับทีมงานครับ
หมอก้าเดี๋ยวนี้กำลังจัดหา
ออกแล้วครับ
โอ้ ออก มาเลย
คู่นี้บอกว่าเป็นรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองดูว่าใครจะชนะไปชิงชนะเลิศครับเพชรบุรพาวรนำชัยใครจะไปชิงที่สามใครชิงที่สามกับชัยอนันต์นาวะมาดูเอาไว้ก็ร่องน้ำสีแดงฝั่งทางนู้น เทพเจ้าพระยาเทพเจ้าพระยามาเจอใครเจอกับเสือทะยานชนฝั่งนั้นเสือทะยานชนมาดูไล่บนไล่บี้ขยี้กันมาอยู่ขนาดนี้ดูว่าเรือทั้งสองลำใครก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศใครก็จะไปชิงชนะเลิศเพื่อเพื่อหาแชมป์เพื่อเป็นแชมป์ไม่ได้แล้วก็เงินรางวัลมันต่างนะเว้ยเจอกันมาเที่ยวนี้ร่องน้ำสีแดงแล้วนำเทพเจ้าพระยาเทพเจ้าพระยากำลังจะหนีเทพเจ้าพระยาจะจะจะหนีจะหนีปลอดภัยไม่เสือทะยานชนบอกว่าเฮ้ยขนาดทีมงคลไทยเจ็ดเจ็ดกูยังผ่านมาไม่กูไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเขาคิดอะไรกันผู้บรรยายว่าไอ้เขาไม่ได้ว่าแล้วแล้วเรือความก็หัวเรือเท่ากันเลย
เอาเลยเว้ยมาไปเรื่อยยังไงกันขึ้นมาอยู่ที่ เจ้าพระยาไล่บนไล่เบียดไล่เสียดไล่สีหนีกันไม่ออกบอกว่าเรือทะยานชนบอกว่าหนีหนีไปไหนหนีไปไหนยังไงกันขึ้นมาอยู่ไล่บนไล่เบียดไล่เสียดไล่สีหนีกันขึ้นมาอยู่คนละใบสองใบเอาเลยไล่บนไล่เบียดไล่เสียดไล่สีเอามายังไงกันขึ้นมา
แข่งกันขึ้นมาฟันต่อฟันไว้ตาต่อตาฟันต่อฟันไหวต่อไหวต่างคนต่างอัดต่างคนต่างไม่ต่างคนต่างขยี้กันมาอยู่ขนาดนี้บอกว่าหนีกันไม่ออกหมักไม่ได้จริงๆเสือทะยานชนก็ไม่ยอมเสือทะยานชนก็ไม่ยอมกองเชียร์เสือทะยานชนพี่น้องจากอำเภอโซ่พิสัยบอกว่านั่งไม่ตีเลยนั่งไม่ตีตบมือพี่พาตีคู่หันกระมังแล้วตีลูกหันกระมังเสือทะยานชนก็เริ่มจะตกเรือแต่ทะยานหนีแต่ทะยานหนีได้ไหมเสือทะยานชนเจ้าเจ้าพยาเจ้าเจ้าพี่มาว่าแล้วว่าแล้วกองเชียร์จะตกน้ำแน่นอนไหม เสือทะยานชนจะหนีกองเชียร์ดูกันแล้วกองเชียร์เดี๋ยวเป็นตะคริวตกน้ำดูกันแล้วเสือทะยานชนจะหนีแล้วโว้ย
เอาเลยเสือทะยานชนบอกว่า เรียบร้อยมานี้น่าจะไล่กันขึ้นมาอยู่เสือทะยานชนบอกว่ากระชากน้ำตัวหนีแล้วเสือทะยานชน
เอาไปเอาไป
เสือทะยานชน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 เรือเข้าเส้นชัย
โอ้โห สุดยอดครับปรบมือให้เรือทั้งสองลำ
โอ้โห ตกน้ำเลยโอ้ ลุ้นจริงๆกองเชียร์เสือทะยานชน
ดีใจมากเลยครับคนเรือเสือทะยานชนประจวบเหมาะกับพอดีปวดเบาพอดีครับลงน้ำทันที ผลการตัดสินเรือคู่ที่สิบแปด รอบรองชนะเลิศระหว่างเรือร่องน้ำสีแดงเทพเจ้าพระยา
ร่องน้ำน้ำเงิน
เรือเสือทะยานชล
เรือที่ชนะได้แก่เรือ
ร่องน้ำสีน้ำเงินเสือทะยานชล
น้ำเงิน